สวัสดีครับ เดี๋ยวผมมาพามาดู ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ เป็นสมุนไพร สำหรับ งูสวัดนะครับ ต้นนี้ก็คือต้น ที่เห็นลำต้นนะครับ เป็นต้น เขยตายนะครับ มีชื่อเรียกหลายอย่างเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่าลูกเขยตายแม่ยายชักปก ต้นสีชมชื่น ต้นน้ำเข้า ต้นพิษ นาคราชนะครับ เราจะสังเกตลำต้นมันจะออกเป็นสีน้ำตาลเทานะครับ แล้วก็จะมี ตัวเป็นกะสีขาวๆเป็นจุดเป็นจุดอยู่ สำหรับต้นเขยตายนี้จะมี ความสูงได้ประมาณสามเมตรถึง หกเมตรเลยนะครับ ต้นที่ผมปลูกอยู่นี่ปลูกได้มาประมาณสามปี สูงได้ประมาณสามเมตรนะครับ ไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรนะครับ ปลูกรดน้ำปกติ เป็นไม้พุ่มกึ่งไม้ยืนต้นนะครับ อันนี้ผมมัดไว้กับ เสา เสาเหล็กสีฟ้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าลำต้นมันค่อนข้างเล็กนะครับ เพราะว่าแล้วมันก็ ขึ้นสูงอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ ลำต้นยังไม่ใหญ่ นะครับ ลักษณะใบนะครับ เป็นพุ่ม นี่คือลักษณะของใบต้นเขยตายนะครับ เป็นรูปลักษณะเหมือนหอกนะครับ อันนี้ก็คือผล จะมีต่อม เป็นจุดๆอยู่ที่ใบนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็ที่อยู่ข้างๆนี่ก็คือผลนะครับ ผลกินได้ ถ้าลูกดิบนี้มันจะออกเขียวทึบ ถ้าสุกแล้วมันจะออกสีชมพูใสๆนะครับ รสหวานแต่ไม่ได้หวานมากนะครับ ดอก ต้นเขยตายนี้จะออกช่วงประมาณเดือนกุมภาถึง เดือนเมษานะครับ ผลก็จะออกอยู่ประมาณช่วงมีนา แต่สำหรับต้นของผมเนี่ยนะครับ ดอกมันออกก่อนนะครับ ช่วงที่ผมถ่ายนี่ก็คือช่วงเดือนมกรา ออกดอกออกผลแล้ว ดอกก็เริ่มร่วงแล้วเป็นผลแทนนะครับ สำหรับต้นเขยตายที่ สำหรับสิ่งที่จะนำมาใช้นะครับ ที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือ เราจะเอาใบนะครับ ใบมาใช้ประโยชน์ โดยเอาใบมา ตำร่วมกับ เหง้าขิงนะครับ ไป รักษาผิวหนังอักเสบผุพองนะครับ พวกผิวหนังอักเสบกับผุพอง ผสมกับ ขิงนะครับ เหง้าขิง สำหรับ แต่สำหรับใครที่เป็นงูสวัดหรือเริมหรือไฟลามทุ่ง อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีนะครับ มีคนใช้เขาเล่าประสบการณ์ว่าวันเดียว แผลแห้ง สำหรับงูสวัดนะครับ ก็คือเราใช้ใบ ใบนี้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ สองใบสามใบ เอาไปตำให้ละเอียด ขยี้ให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาว ถ้าไม่มีเหล้าขาวก็ใช้แอลกอฮอล์หรือน้ำมะนาวก็ได้ผสมแล้วก็คั้นเอาน้ำไปทาที่แผลนะครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำก็ผมว่าเหล้าขาว เหล้าขาวน่าจะออกฤทธิ์ได้ดีกว่ากันนะครับ เพราะเหล้าขาวมันจะมีแอลกอฮอล์ด้วย แล้วก็จะเป็น ที่ หมอโบราณเขานิยมนะครับเหล้าขาวมันจะออกฤทธิ์ได้เร็วได้แรงกว่า ก็ลองทำดูนะครับ ถ้าต้นเขยตายนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ เป็นสมุนไพร ก็จะเริ่มหายากแล้วนะครับ เพราะว่า คนก็ไม่ค่อยนิยมปลูก อันนี้เป็นต้นแรกต้นเดียวที่ผม เอามาปลูกไว้นะครับ ก็หาอยู่ตั้งนานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองทำดูนะครับ ถ้าบ้านใครมีก็อนุรักษ์ไว้นะครับ สมุนไพรดีๆครับ จะได้หยิบใช้ได้สะดวกนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ มีผลประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ